ขอเชิญร่วมงานอิสลามศาสนพันธ์ครั้งที่ ยี่สิบสาม เพื่อหารายได้ช่วยเหลือบำรุงการศึกษา วันเสาร์ที่ สาม กันยายนศกนี้ ตั้งแต่เวลา สิบสี่ นาฬิกาเป็นต้นไป ณ โรงเรียนอิสลามศาสนพันธ์ คู่ขนานมอเตอร์เวย์ฝั่งขวา ประเวศ กรุงเทพมหานคร พบกับกิจกรรมนักเรียน พิธีมอบประกาศนียบัตรและทุนการศึกษาแก่นักเรียนดี เสวนาวิชาการพิเศษจากผู้ปกครอง ในหัวข้อเรื่อง โรงเรียนสอนศาสนาในมุมมองของผู้ปกครอง โดยอาจารย์อับดุลอาซิซ ขำเจริญ อาจารย์ฮารุนราโอบ และอาจารย์อาลีฟินเจสมัน ในงานมีอาหารและเครื่องดื่มจำหน่ายตลอดงาน ร่วมบริจาคได้ที่ ธนาคารทหารไทยธนชาต ที ที บี เลขบัญชี หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด เก้า หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด เก้า เสาร์ที่ สาม กันยายนศกนี้ อิสลามศาสนพันธ์ครั้งที่ ยี่สิบสาม แล้วพบกันศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน อินชาอัลลอฮ์